สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะจัดทำพิธีบวงสรวงใหญ่บวงสรวงนะครับ ในเชิญพระอาจารย์ ที่ทำพิธี บวงสรวงนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เห็นคลิปนี้โปรด กดติดตาม กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สิบวงสรวงพิธีนะครับ ได้เชิญท่านพระอาจารย์ มานะครับมาทำพิธี นะครับ ในงวดวันที่16 กันยายนนะครับ 2564 งวด สลากแบ่ง รัฐบาล ประจำงวดวันที่16 กันยายน 2564 นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ท่าน ได้ชมคลิปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับแล้วก็ฝากช่องสะพานบุญ99นั่นนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ นี่ก็ได้ นิมนต์ท่านพระอาจารย์นะครับ มาทำพิธี นะครับ งวดที่แล้วพระอาจารย์ให้ นะครับ ก็ตรงๆเลยครับงวดที่แล้วนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ ก็ กำลังเตรียมนะครับ จัดเครื่องบวงสรวงนะครับ กำลังติดตามจัดเครื่องบวงสรวง ท่านอาจารย์ที่บ้านนะครับ ที่บ้านครับ รอติดตามนะครับ รอติดตาม นะครับเครื่องบวงสรวงทำพิธีใหญ่นะครับ สวดเครื่องนะครับทำพิธีใหญ่ นะครับ ใคร ได้รับชม ในคลิปนี้นะครับ โปรดติดตามไปนะครับ กดติดตาม และกด ไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในแก่ช่องนะครับ ก็ นะครับ ผมก็สิ ได้ลงให้ได้รับชมนะครับ ของงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ หวยรัฐบาลไทย งวดจะมานะครับ วันนี้ผมได้ เชิญนิมนต์ท่าน พระอาจารย์และ ปู่มานะครับ ปู่ มาทำพิธี บวงสรวงนะครับ สวดเครื่อง นะครับ ขอสุดท้ายนะครับ ขอฝาก ช่องน้องใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ สะพานบุญ 99 นะครับ เพื่อ ท่านผู้รับชมจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปต่อๆไป นะครับ เน้นย้ำนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น นะครับ ก็ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ